ถอยจากตัวถอยเองเต็มที่ลูกอย่าค้าง ตรงสภาวะจิตอย่าค้างอยู่กับตรงสภาวะธรรม ถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาลูกก็ถอยจากเอาถอยจากไม่เอา ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ถอยจากไม่ไม่เนี่ย เออ จะไม่จริง ไม่ไม่ใช่อะไรไม่ไม่ ถอยจากตัวถอยเอง แล้วมันจะถอยจริง ถอยหลุดถอยพ้นไง ถอยไม่ยึดถอยไม่ติดถอยถอยไม่ยึดถอย ถอยหลุดพ้นจากตัวถอยเอง ถอยจากตัวถอยเอง ถอยพ้นจากตัวถอยเอง ถอยพ้นจากตัวถอยเอง พร้อมกันเหมือนเดิมตรัสรู้ช่วยพร้อมกันเหมือนเดิม ถอยจากตัวถอยเองเออ
从退的和自身中退出来。
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่
不的话就是从不和不不中退出来，这样才会真的不。
นั่นแหละมันแล้วมันจะไม่จริง ไม่เอาก็ถอยจากเอาไม่เอาแล้วมันจะไม่เอาจริง
不要的话就是从要和不要中退出来，这样才是真的不要。
เต็มที่หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีแต่ตัวเหนื่อยนะ
彻底一些，要不然的话就只有那个累的。
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเอง
退的话就是从退的自身中退出来，
ถอยพ้นจากตัวถอยเองถอยหมดจากตัวถอยเอง
退从退中解脱，退从退中完结，
ถอยหลุดจากตัวถอยเอง
退从退中脱离。
ถอยหมดจดจากตัวถอยเองถอยจากตัวถอยเอง
退的话就是究竟的退，从退的自身中退出来。
น่ะเนื้อหาลูกที่มันดับล้างว่างล้างไร้ร่องรอยล้าง
这些心动清洗的内容，无痕迹清洗的内容，
เนื้อหาที่มันคลายช่วยหลุดช่วยล่ะ
帮助消散、帮助脱离的内容，以内容、以本质度化。
บอดโดยเนื้อหา บอดโดย เนื้อหาที่ลูก ไม่เอาลูกก็ถอยจะเอาถอยจะไม่เอานั่นแหละเออแล้วมันจะไม่ใช่อะไรในเอาไม่เอาไปเองนั่นแหละไม่เอาจริง
不要的话，孩子就从要和不要中退出来。这样子的话，他自发的不是什么在要，不是什么在不要了，这是真不要。
ไม่ลูกก็ถอยจะไม่ไม่ไม่นั่นแหละลูกแล้วมันจะไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเอง
不的话，孩子就从不和不不中退出来。这样子的话，就自发的不是什么在不和不不了，这是真不。
นั่นแหละไม่จริง ไม่แบบดับล้างไม่แบบว่างล้างไง
熄灭的那种不，空清洗的那种不，
ไม่แบบไร้ร่องรอยล้าง
无痕迹的那种不。
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีกนั่นแหละไม่จริง
不的话，孩子就从不和不不中再退出来，这是真不。
ไม่ที่ไร้ร่องรอย ในไม่ไม่ที่ไร้ร่องรอยจากไม่
无痕迹于不的不，从无痕迹出来的不。
ไม่ที่มันพ้นกันในไม่เองไม่ที่มันหลุดกันในไม่เองไม่ที่มันดับล้างกันในไม่เอง
不解脱于不本身的不，脱离于不本身的不，熄灭于不本身的
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีก
不的话，孩子就从不和不不中再退出来。
นั่นแหละไม่ที่มันพ้นกันในไม่เองไม่ที่มัน
这是不从不中解脱的不，这是不熄灭不本身的不。
ดับล้างกันในไม่เอง ไม่ที่มันตรัสรู้ช่วยกันในไม่เอง
不其自身就是帮助断除之的不。
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีกทุกอย่าง
不的话，孩子就从不和不不中再退出来。
ไม่ไม่ไม่ผูกมัดไม่ไม่ไม่ผูกมัดไม่เองไม่ไม่ผูกมัดไม่เอง
所有不不被不所牵制，不不不捆绑于不本身的不。
ไม่มันก็พ้นกันในไม่เอง
不，其本自身就是解脱的不。
ถอยลูกก็ถอยจากตัวถอยเองอีกถอยจากตัวถอยเองถอยหลุดพ้นจากตัวถอยเอง
退的话，孩子就从从退的不自身中再退出来，退从退的自身中退出来。
ก็ดำริล้างเรื่อยๆดิ
退从痛苦里消散的同时，
เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不断的起念，
อืม
要和不要都不要，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
不和不不都不，
คลายทิ้งคลายคลายทิ้งคลายดำริเรื่อยๆหน่อยดิ
消散归消散，就不断的起念，
จะได้ล้างไอ้ตัวแช่ตัวทรงเรียกว่าภพภูมิทางจิตไงลูก
这样才能去清洗那个停顿的，那个为轮回的为住的。
มันไม่ใช่แค่ภูมิที่ภูมิทางนะ
它不是光只是在那个地方的那个轮回，
เออแม้แต่เดินไปเดินมามันก็เป็นภพเป็นภูมิในตัวไปตัวมาแหละ
那个是人的
แช่อยู่มันทรงอยู่
那个保持的，就是轮回轮回。
เดี๋ยวพระเดินก่อนนะ
尽量和尚先走。
หลีไปด้วยทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งเนี่ย
同时的起念丢和不丢都丢，
ไม่ใช่แค่ผ่อนคลายให้ตัวเองเออ
不是光只是为自己消散放松，
ทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้ง
这里就是丢和不丢都丢，帮助消散，帮助脱离孩子，
คลายช่วยหลุดช่วยลูก ไม่ใช่มาเดินผ่อนคลายเอาใส่ตัวเองไม่ใช่นะเห็นแก่ตัว
不是来走在这里放松，塞给自己，让自己放松，什么样的自己？
เห็นก็สบายเห็นก็ไม่สบาย
就是在舒不舒服之间的
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยคลายช่วยหลุดช่วยเออ
受觉上，就要和不要都不要，同时的帮助消散脱离。
ไม่ใช่เดินเพียงแค่ผ่อนคลายเอาใส่ตัวเองไม่เห็นก็ได้เห็นก็เอาอยู่
不是走是为了自己的放松，不是，那你还在要，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิเออ
要和不要都不要嘛。
เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิคลายช่วยหลุดช่วย
要和不要都不要，帮助消散，帮助脱离，不是这样子
มันก็แค่ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเนี่ยมันยังเห็นแกได้เห็นแกเอาอยู่
为自己放松。
เห็นแกสบายใส่ตัวเองอยู่
放松你能够得到，但是你是在要什么，只是自己的一种舒服。
เออไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันจะได้นอกเหนือทั้งคลายไม่คลาย
要和不要都不要，这样才 能 超越
Không lấy cả lấy cả không lấy,
นั่นแหละ
超脱，
ค ลายช่วยหลุด
như thế thì vượt
消不 消
ช่วย
ngoài cả giải tỏa cả không
散，这 就 是帮 助
ไม่ใช่แค่
giải tỏa.
的消散，帮助脱离，
ผ่อนคลายสบายสบายใส่ตัวเองก็ยังเห็นแก่
不是光只是为自 己
Không phải chỉ muốn thư giãn thoải
ตัวเห็นแก่ ได้เห็นแก่เอาอ
舒服
mái
ยู่
而消 散而什么，
lấy sự cho bản
มหากรุณาตรงไหน
那就大悲的嘛。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริล้างดำริดำริ
要和
không lấy
มหากรุณา
不要 都不要
cả lấy cả không lấy,
ดำริโลก
起念清 洗起念，
tác ý rửa tác ý.
จะได้คลายช่วยหรือช่วยไปด้วยกัน
这样才 能共 同
Thế thì giải tỏa giúp
ไม่ใช่แค่
同步的帮 助
giải thoát giúp
ผ่อนคลายเอาใส่ตัวเอง
消散脱离，
không phải là lấy sự
不 是来这里放松给自
ไม่ใช่แค่ให้ตัวเอง
giải tỏa dùng cho bản thân,
己。
คลาย คลายเอาคลายเหรอ ติด
你是 消
hay là giải tỏa lấy giải
สบาย
散要消散吗？
tỏa.
ติดสบายก็ทุกข์ในสบายนั่นแหละ
舒服要舒服吗？你舒 服就是苦于舒服的本身。
Thoải mái thì cũng khổ thôi.
ตัวติดในสบายมันก็คือไม่สบายในตัวสบายเนี่ย
你执着于舒服，它 本 身就是 不舒 服 与舒服。
Lấy tâm để thoải mái thì nó không thoải mái
ไม่ เอา มันทั้งเอาทั้งไม่เอาดิ
trong cái thoải mái.
就要和不要 都
คลาย ทิ้งคลาย
Không lấy cả
不要，
คลายช่วยหลุดช่วยไป
lấy cả không
消散跟消散，
ด้วยกัน
giải tỏa giúp giải thoát giúp cùng với nhau.
共 同一起的 帮 助消散，帮助破。
ดำริล้างดำริเรื่อยๆเลยลูก
不断 不断 的起念清洗起念，
ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละเรื่อยๆดำริล้างดำริดำริล้างดำริดำริล้างดำริเอง
要 和不要都不要，起念清洗起念起念清洗起念自身，
มันก็มีผลล้างไปด้วยกันหมดละ
那所有都会共同一起得到清洗。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อย่างเนี้ย
不和不不都不，要
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยก็ดำริล้างดำริไปเรื่อยๆนี่ลูก
要和不要都不要，不断的起念清洗起念，
นั่นแหละมันไม่มีใครคลายเอาคลายหรอกมีแต่คลายช่วยหลุดช่วยอย่างเดียว
这样子，它就是没有谁要，都唯有帮助消散，帮助脱离。
มันไม่มีใครคลายเอาคลายหรอกมีแต่คลายช่วยหลุดช่วยอย่างเดียว
他没有谁消散要消散，都唯有帮助消散，帮助脱离。
ทุกอย่างเลยลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
所有的要和不要都不要，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
不和不不都不，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要。
อันนี้มันไม่ใช่แค่คลายออกจากตัวเองแต่มัน
这个它不是只是光从自身中消散脱离，
คลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันทั้ง
它是共同
ทุกสิ่งอย่าง
跟所有同步一起消散脱离整个轮回世界。
ทั้งสังสารวัฏเลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อย่างนี้ก็ขยันดำริล้างดำริไปขยันดำริตรัสรู้ในตัวดำริไปเรื่อยๆมันก็ตัดช่วยทุกอย่างตัดสรู้ช่วยตัดและตัดช่วยไปด้วยกัน
不和不不都不，就勤劝的起念不断的起念本身的起念，这样它就是帮助的脱离，所有都是共同一起帮助解解除，帮助
ถ้าไม่เกี่ยวลูกก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันอย่างเนี้ย
如果无关，那么就是共同一起，关和不关都无关。
ทั้งนั้นเลยอนุภาพการคลายช่วยหลุดช่วยทั้งนั้นเลยลูก
如此，帮助消散和脱离的能量。
ขยันมหากรุณา
勤快的大悲，
ขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันขยันมหากรุณา
勤快的不和不不都不，勤快的运作大悲。
ไม่ขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันแหละขยันมหากรุณา
勤快的共同一起，
ขยันคลายช่วยหลุดช่วยขยันว่างล้างช่วย
要不要都不要，勤快的大悲，勤快的
มหากรุณาขยันหน่อย
帮助找空清醒，勤快的大悲，
มหากรุณาวิริยะ
精进大悲，勤快大悲。
ก็พร้อมกันเลยทุกอย่างลูกพร้อมกันเหมือนเดิม
就共同所有。
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ทุกอย่างพร้อมกันมันคับแคบมันยังคับแคบอยู่
如果没有共同所有，那么就是很狭隘的，
มันยังแคบอยู่แค่อะไรของตัวเองมันยังแคบอยู่แค่อะไรของตัวเองมัน
还在自己这种专属的局限里面，
ยังคับแคบอยู่ ก็ทุกอย่างนี่พร้อมกันเลยทุกอย่าง
还狭隘在那里。就所有共同一起，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่พร้อมกัน
不和不不都不共同一起，
เออตัดและตัดช่วยตัดสรู้และตัดสรู้ช่วยไปเลย
剪即帮助剪，断除
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง
即帮助断除是共同，所有就是共同的，不要都不
คลายช่วยหลุดช่วยคลายช่วยหลุดช่วย คลายร่องรอยล้างช่วยว่างล้างช่วยไปด้วยกันอย่างนี้
帮助消散，帮助脱离，帮助找回空清醒、空清醒，就是这样一种全部一起，
ไม่ใช่ไปด้วยกันแบบอะไรไปด้วยกัน
不是全部一起的那种有什么在共同
มันไม่ใช่ไปด้วยกันแบบอะไรไปด้วยกัน
不是有什么一起那种
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
是共同一起消散
เออคลาย
脱离。